สวัสดีครับ ผมจำนะครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านเอกเขนกซอยเอแบกบางนานะครับ แล้ววันนี้นะครับที่ร้านเอกขเนกนะครับมีปาร์ตี้ชุดนอนนะครับอืมชุดนอนแล้วก็น่าดูเลยทีเดียวสาวๆผมอดใจรอไม่ไหวแล้วครับ ผมว่าตามผมมาไปในร้านเลยดีกว่าครับไป วันนี้เนี่ยจะมาถามคนที่มาปาร์ตี้ว่าขณะที่เขาทำกิจกรรมอยู่ในบ้านนะถ้าเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นมาแล้วก็เขาจะนำสิ่งใดติดตัวมา โดยที่มีข้อแม้ว่าสามารถหยิบได้แค่ชิ้นเดียวนะครับ ไปถามกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
เลโอฮะเลโอ
ลีโอครับลีโอเบียร์ป่ะครับเนี่ย โอเคครับ วันนี้ผมมีคำถามจะมาถามคุณลีโอนะครับว่าถ้าหากว่าคุณกำลังทำกิจกรรมอยู่ในบ้านแล้วก็เพลิงไหม้ขึ้นมา คุณจะนำสิ่งใดติดตัว โดยมีข้อแม้ว่านำมาได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้น
เอากางเกงในฮะ
กางเกงในเหรอครับ เพราะอะไรครับ ขอทราบเหตุผลหน่อย
มันมันมันหุ้มได้ มันมันหุ้มส่วนนั้นได้
หุ้มส่วนนั้นได้อย่างอื่นไม่เอาแล้ว สนใจแต่ส่วนนั้นนะ
ไม่เอาก็สนใจส่วนนั้นแหละ
เอาตัวนั้นอย่างเดียว โอ้โห แล้วปกติอยู่บ้านทำอะไรบ้างไหมครับเนี่ย
กิจกรรมหน้าคอม
หน้าคอมไม่ทำอะไร
ต้องมีทิชชู่ประกอบด้วย
ทิชชู่มาตอบด้วย โอ้โห ทิชชู่เนี่ยมันทำอะไรครับเนี่ย
ไอ้แค่ขี้มูก
แค่ขี้มูกเกี่ยวอะไรกับหน้าคอมเนี่ยไม่ใช่เหรอโอ้โห โอเคครับ ไปถามคนต่อไปครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกิฟค่ะ เอาไปที่ธนาคารค่ะ ไปเบิกตังค์เดี๋ยวอยู่ไม่ได้
เบิกตังค์เดี๋ยวเที่ยวไม่ได้
ชื่ออาร์มครับ เล่นเกมฟังเพลงนอนเอา เป๋าตังค์เป๋าตังค์มีเงิน ถ้าหนีออกจากบ้านได้ก็ก็ไปต่อได้
อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ ไปต่อได้ เอาเงินไปเที่ยวต่อได้ ครับ ชื่ออะไรครับ
ชูครับ เอาถุงยางครับผม
เอาไปทำอะไรครับไม่ทราบ
เอามาคุมมือถือครับพี่ ไม่รู้อยากเล่นสงกรานต์นะครับผม
ชื่อบอมค่ะ
อ๋อ บอม
เล่นเล่น เฟซบุ๊ก
ชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ วันนี้ที่ร้านเอกเขนกมีปาร์ตี้ชุดนอนเนี่ย
เอาเหรอเขามีปาร์ตี้ชุดนอนเหรอ
ไม่รู้เลย
เปล่ามากินข้าวต้ม ไม่สบาย ไม่กินเหล้า
อ๋อปกติคนดีไม่กินเหล้าอบายมุขไม่แตก
กระเป๋าตังค์ก็มีตังค์คือมีตังค์ก็ทำได้ทุกอย่าง
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่ครับ มีตังค์ทำอะไรก็ได้ ชื่ออะไรครับ
นี่นี้ค่ะ
นี่นี้ผมเห็นว่าแต่งตัวได้สวยมากเลยวันนี้ โชว์กล้องหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห ปกติใส่ชุดนี้นอนเหรอ
ชุดนี้นอนค่ะ
ถูกกระต่ายด้วย
ก็บันนี่นิดนึง
ถ้าหากว่าบ้านเกิดไฟไหม้ขึ้นมาครับ คุณเดี๋ยวก่อนนี่ใจเย็นหนู
โทรศัพท์มั้ง ก็มาติดต่อได้ พ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างงี้รักครอบครัวมาก
คนน่ารักที่ทำอะไรก็น่ารักกันหมดเลยนะครับ ไปครับ
ชื่อฟ้าค่ะ ก็นั่งเล่นคอมอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็เปิด เฟซบุ๊ก เล่นอะไรอย่างเงี้ย
นั่งเล่นอีกแล้วครับสงสัยจะมีปัญหากันแล้ว
มือถือจะได้โทรหาใครได้
ไว้โทรหาได้เหมือนกันเลย
ชื่อหนุ่ย
ชื่อหนุ่ยเหรอครับวันนี้หนุ่ยแต่งชุดนอนหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้เอามาให้เพื่อนแต่งแทน
ปกติหนุ่ยอยู่บ้านหนุ่ยทำอะไรครับ
ก็อยู่บ้านอ่ะเล่นๆไม่ทำอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลยครับ โอ้โหไปไม่ถูกเลยทีเดียว
อะไรเดียอะไรเดียไม่คิดไม่ออกอ่ะเอาน้ำน้ำเปล่าไม่รู้ดิเผื่อหิวกลางทางระหว่างวิ่งไงเผื่อหิว
มา เพื่อหิวน้ำฮะกินน้ำบ่อยไหม
เยอะอะแบบเยอะอะเยอะ
ชื่อวีครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อวีครับ
อ๋อตัววีตัววีอ่ะ
ชุดนอนครับเนี่ยชุดนอน
โอ้กระทิงแดงครับ
เล่นดอทเอครับบอลครับ
สายนี้จริงๆครับผู้ชายคนนี้
เอาถุงยางครับ
ถุงยางฮะ
เอาไว้ป้องกันตัวครับ
โอ้โหยอดเฮ้ยป้องกันจากอะไร
ป้องกันโรคเอดส์ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแอนนาค่ะ
โอ้วันนี้แอนนาแต่งตัวถูกใจผมมากเลยครับสวยจริงๆ
ดูทีวีสารแน่เอาผ้าปิดจมูกเพราะว่าเอาผ้าปิดจมูกจะหายใจได้
แล้วแต่งชุดนอนออกมาด้วยไหมฮะ
ตัวนี้ด้วย
เป็นชุดยูนิฟอร์มเลยชุดนี้ชุดรักเลย
ใส่มาเพื่อลด สามสิบเปอร์เซ็นต์
เอาละครับคนนี้นะฮะโดนใจผมยิ่งกว่าจี๊ดเลยคนนี้จี๊ดจี๊ดมาก
กับนิวค่ะ ก็พอกหน้าทำผมแต่งหน้าสวยๆค่ะวันนี้แบบเบาๆอะค่ะขอลิปสติกค่ะสีสันบนปากโดดเด่นที่สุดบนใบหน้าค่ะ
งงเงินพ่อแม่อะไรไม่เอาแล้วเอาแต่ลิปสติก
เอาลิปสติกมาก่อนค่ะ
ลูกน้ำค่ะมีงานเดินแบบบ้างอะไรบ้าง
สวยกินใจผมจริงๆเลย
มันก็จริงป่ะจริงๆแล้วมันก็จริง
ไม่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 มีคอมเลย
ไม่มี
รู้ตัวสวย
รู้ความจริงทุกอย่างถามว่าตอนนี้สัมภาษณ์เมาบ้าง
โอเคครับเข้าถาม
ปกติอยู่บ้านก็จะแบบว่าแชทกับเพื่อนพอแชทกับเพื่อนเสร็จแล้วก็จะชวนไปกินเหล้าแล้วก็เราก็ทำใจไม่ได้เราก็จะบอกเพื่อนทุกทีว่าโอ๊ยมึงทำกูใจแตกต้องไปโอ๊ยตายแล้วก็ต้องเอาโทรศัพท์ออกมาก่อนเลยเพราะว่าเป็นคนที่ติดแชทมากเลยเวลาแบบไฟไหม้ก็คงจะตกใจแล้วก็คงจะวิ่งหนีออกจากบ้านก่อนเอาตัวเองรอดไง
ชื่อบอสซี่ครับ ชักว่าว
ชักว่าวชักว่าวโอ้โหสุดยอด
เกมเล่นเกม
อ๋อเล่นเกมนะฮะเมื่อกี้มันมันแบดไปฮะเปลี่ยนซะหน่อยฮะเดี๋ยว
ตังครับ
ตังเอาไปทำอะไรฮะ
เอาไปเข้าร้านเกมครับ
เอาไปเข้าร้านเกมโอ้โหตรงไหนจะติดเกมน่าดูคนนี้เอาตังไปเล่นเกมโอ้
ชื่อจ้ำครับผม
ชื่อจ้ำครับโอ้โหชื่อคล้ายผมเลยผมชื่อจำฮะ
เล่นคอม
เล่นคอม
ดูบอลครับ
ดูผลบอลอะไรประมาณนั้น
ไม่ได้มีแค่บอลไหมครับ
มันมีอะไรหรือเปล่าครับ
ไอ้นี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็คอมก่อนเลยแล้วกันอ่ะเพราะยังดูไม่จบไง
แล้วบ้านไฟไหม้ไม่สนใจอ่ะพี่
ไม่ เอาให้จบก่อนเลยตรง
ไม่เอาแล้วมุงบ้านปล่อยไม่เอาบอลอย่างเดียว
ใช่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตองครับ
ชื่อตองครับชื่ออะไรครับ
เต้ครับ
ภูมิครับ
อ๋อพี่ตองพี่เต้พี่ภูมิ
ครับผมผมก็อ่านหนังสือครับบางทีก็เล่นหมากรุกกับพ่อครับ
ใช่เหรอ
ครับครับ
มาร้านอย่างนี้เชื่อได้ไหม
เออได้
เออได้
ผมก็เล่นเน็ตอะครับเปิดเว็บหาความรู้ Google ไงฮะ
อ๋อเป็นคน
ใช่ครับ
เรื่องเซ็กเป็นพิเศษ
เรื่องเซ็กไม่ใช่
เอาเอาอีที่เต็มเลยฮะครบทุกซีรีส์ไปฮะ
ดูหุ้นให้พ่อครับ
โอ้
เอาตัวกูเลยครับออกครับ
เป็นผมก็เอาพวกหนังสือฮะสื่อความรู้คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยมา search เน็ต
อะไรพวกลงซีรีส์แบบผมมา
อ๋อเอามาให้หมดเลย
ตกลงหนังสือไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
เอาแต่ เอ วี หนังสือหนังสือ
ก็คงต้องเอาแล็ปท็อปของพ่อออกมาหุ้นใหญ่มากของพ่อเยอะมาก
หุ้นใหญ่มากพลาดไม่ได้
ได้
ธุรกิจพันล้าน
หลายหมื่นล้านนะพี่
หลายหมื่นล้านนะ
นี่เลยคนนี้เลย
ก่อนครับก่อนอยู่บ้านทำอะไรครับ
ว้าว คุยกันตามกันพอดี
สงสัยมาแนวเดียวกันนะชักว่าเอวงเอวีเต็มเลยไหมครับที่บ้าน
เยอะครับ
เอาเยอะปกติดูบ่อย
ไม่บ่อยครับนึกเอา
ไม่บ่อย
นึกเอาอะไร
นึกเอาใช่ไหมครับระหว่างที่ตังนึกถึงเอวงเอวีเนี่ยฮะบ้านไฟไหม้ขึ้นมาฮะจะเอาอะไรออกจากบ้านครับ
เอาฮาร์ดดิสก์
น่าสงสัย
ก็หนังเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะ
หนังอะไรอะ
หนังคือหนังธรรมดา
ใช่ป่ะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ก้อนหนังกูหรือเปล่า
แป๊บนึง
โอเค
ชื่อต้นครับ
ชื่อหมูครับ
เต้ยครับ
ต้นหมูเต้น
อ่าโท
มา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 
ต้นครับ
หมู
เต้ยครับ ต้น
หมูเต้ยครับ
จะด่าทำไมล่ะทีเนี่ยเป็นนักดนตรีครับ
เป็นนักดนตรีฮะอ๋อวงเดียวกันนะเนี่ย
ครับผม
อ๋อแล้วพวกพี่ชื่อวงอะไรครับเนี่ย
สมทวิน
สมทวินนะ
อยู่บ้านทำอะไรทำไข่เจียวครับเอาเตาแก๊สครับเตาแก๊สอาจจะไปไปทำไข่เจียวต่อครับ
โอ้ยทำไข่เจียวต่อไข่ไข่นี่ชอบเจียวจังเลยเนี่ยชอบเจียวเจียวไข่
พิธีกรกวนตีนมากครับ
ก็ไม่ได้ทำอะไรครับซ้อมดนตรีอย่างเดียว
อ๋อถ้าเป็นพี่ครับไฟไหม้บ้านจะทำอะไรครับ
ก็ดับเลยครับ
จบเอาพี่ครับสักนิดนึงครับจะเอาอะไรจากบ้าน
เอาจานครับเพราะไฟไหม้บ้านเราก็ไม่มีบ้านอยู่เราก็ต้องไปขอทานครับ
อยู่บ้านเลี้ยงปลามาหานกยุงฮะ
อ่าพี่พี่เอาอะไร
คงเอาตรงเอาตู้ปลาออกจากบ้าน
อ่าแล้วถ้าคนข้างบ้านพี่มาขโมยปลาพี่ไปพี่ทำไง
ข้างเงี้ยครับ
ใช่เหรอพี่
เอาพี่แทงครับพี่แทง
อ๋อพี่แทงได้พี่แทงโอ้ท้ายแล้วพวกพี่มีอะไรจะฝาก
พวกเราสมทวินนะครับตอนนี้อยู่เอกเขนกนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่พี่ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับวันนี้ช่วงเอาแต่ใจก็วันนี้เราอยู่ที่ร้านเอกเขนกนะวันนี้เขามีปาร์ตี้ชุดนอนกันนะ ก็ผมไม่ได้ใส่มาก็ทำไมก็เอาแต่ใจ ก็อยู่น้ำอยู่น้ำหน่อยอะไรเงี้ย เบียร์ไม่กินไม่กินเบียร์ ปาร์ตี้เปล่าๆไม่กิน ได้ได้แก้วนี้ใช้ได้ น้ำน้ำคนใหม่เปิดเลย ผมคอเลย แก้วนี้อะไร ใช้ได้ได้นะก็เอาเอาเลยกันแก้วนี้ข้างหน้ามีอะไรก็ติดตาม ครับ
เออแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับโหน่งนะครับเจ้าของร้านเอกเขนกนะครับปกติเนี่ยตอนนี้พี่อยู่บ้านพี่ทำอะไรครับ
นอนดูหนังครับ
หนังประเภทอะไรพี่
หนังบู๊ครับครับเลือดเลือดไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะระหว่างที่พี่ดูหนังบู๊ของพี่เนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ย
ครับ
แล้วบ้านพี่เกิดไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยพี่จะเอาอะไรออกจากบ้านครับเลือกได้แค่อย่างเดียวนะพี่
เลือกยากด้วยเอาแฟนออกจากบ้านดีกว่าครับคนรักแฟนครับ
เอา รักคนรักครอบครัวครับหน้าเอาแบบอยากมากพี่
โอ้โหเยี่ยมมาก
อ่าโอเคครับพี่มีอะไรจะโปรโมทร้านพี่ไหม
พอดีร้านพี่เพิ่งเปิดใหม่ถ้าไงเข้ามากินเข้ามาคุยกันเป็นกันเองครับผมถ้าไงพี่ฝากร้านเอกเขนกไว้ด้วยครับผมสิ้นปีนี้ถ้าเป็นไปได้อาจจะมีงานลอยกระทงปิดซอยตั้งเวทีมีคอนเสิร์ตถ้าเป็นไปได้ครับพี่จะพยายามทำให้ชาวเอแบกเลย
ถ้าพี่จัดผมไม่พลาดแน่เลยแหละอย่างปาร์ตี้ชุดนอนแบบวันนี้ครับปกติพี่จัดบ่อยไหมฮะ
อ่าพี่ก็ประมาณสองเดือนมีครั้งหนึ่งครับตามเทศกาลเลยครับ
อ๋อก็ตามวันสำคัญวันที่พี่คิดว่าจะมีคนมาเยอะใช่ไหม
อ่าใช่ก็วันวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีหมดเลย
มีหมดครับ
โอ้โห
ดีไม่ดีอาจจะมีวันพระด้วยครับพี่พาเวียนเทียนด้วย
วันพระก็ยังไม่เว้นเลยนะพี่ฮะโอ้โห โอเคครับพี่
ได้ครับผม
โอ้โหยังไงก็ร้านพี่นี่สุดยอดจริงเลย
ได้ครับ
วันนี้ผมสัมผัสมาแล้ว
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ยังไงเดี๋ยวผมจะเป็นลูกค้าประจำพี่เลยแล้วกัน
โอเคครับยินดี
โอเคครับพี่
มีส่วนลดให้
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากพี่ครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับอ่าสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะติดตามผลงานของเรานะครับก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook และ YouTube นะครับตามที่อยู่ด้านล่างที่ขึ้นทางหน้าด้านหน้าจอเลยนะครับคราวหน้านะครับเราจะมาถามคำถามอะไรเนี่ยฮะต้องคอยติดตามชมกันไปนะครับกับผมจำนะฮะแล้ววันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ